บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเสง ฟิล์มกันรอยโฟกัส
วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ เป็นสาวสวยผิวสวยสุขภาพดีนะคะ จะมาบอกเคล็ดลับเรื่องของการดูแลตัวเอง เพราะว่าเธอเนี่ยผ่านทั้งงานโฆษณานะคะ แล้วก็ผ่านงานพิธีกรอื่นๆอีกมากมาย วิธีการดูแลตัวเองอย่างไรและที่สำคัญเข้าวงการมาได้ยังไงค่ะเพราะว่าคุณต้นอ้อพัชชิมาโกมลบวรกุลค่ะสวัสดี
ขาวมาก สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก่อนอื่นเลยเพราะก่อนหน้านี้ถ้าใครเป็นแฟนรายการช่อง
สวัสดีค่ะ
5 อยู่เนี่ยจะเห็นตัวเองแบบถ่ายรายการท่อง
อืมอืมอืม
ตอน
เที่ยวเกี่ยวกับช่อง
ใช่
นั้นรายการ
5 ใช่ไหม
ใช่
อะไรที่ทำให้ช่องห้า
เออรายการอะไรอ่ะ
หน้ากล้องช่องห้าค่ะหน้ากล้องช่องห้าก็เป็นรายการท่องเที่ยว
ค่ะเป็นรายการท่องเที่ยว
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยต้นอ้อก็ยังแบบหน้าบานมาก
อ๋อไม่เป็นไรการแพทย์
เออ
หน้าบาน
ยังไม่เข้าใช่ไหม
โอ้โหแรงมากเลย
หน้าบานมากจริงๆ
อ่าฮะ
ยังไม่สวยยังไม่สวย
คนเรามีพัฒนาการถือว่าดีตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างต้นอ้อ
เออ
ตอนนี้นะคะก็มีงานถ่ายโฆษณา มีเป็นงานพิธีกรด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่ M Channel ด้วย แล้วก็ TNN แล้วก็มี
ครับ
New TV ด้วยนะคะเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ด้วยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ เอานี่เป็นผู้ประกาศด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
และจุดเริ่มต้นจุดแรกเลยที่คุณต้นอ้อจะเข้ามาในวงการมันเริ่มมาจากไหนอะฮะเออมัน
เข้ามาได้ไงอ่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าเริ่มต้นจากจุด
เริ่มยังไง
hurt ของตัวเองก่อน เพราะว่าต้นอ้อเนี่ยมีความไม่ใช่
ทำไมอกหักเงี้ยเหรอ
มีความชอกช้ำของตัวเองนิดนึง คือเวลาเราไป casting งาน ต้นอ้อไป casting งานนะโฆษณา
อืม
casting เป็นร้อยไม่ได้เลย
เป็นทุกคน
อืม
คนที่เริ่มจากโฆษณาเป็นแบบนี้หมด เพราะยังจับจุดไม่ได้ แล้วก็อย่างหนึ่งคือโฆษณา cast กี่คนก็ตามเอาคนเดียว
ใช่
ถูก
30 40 คนแม้กระทั่ง100 คนนะคะเอาคนเดียว
ใช่
แล้วคือการที่คุณไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เก่งนะ ลูกค้าชอบคนนี้
อืมเออ
และอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันคือที่ต้นอ้อรู้สึกได้คือ
ตอนนั้นเป็นยังไง
เรารู้สึกว่าเรายังไม่เด่นพอเรายังไม่สวยพอ
อืม
คือต้นอ้อมีงานอยู่งานในงานโฆษณาที่ต้นอ้ออยากได้มาก
ค่ะ
แล้วพอไป casting ไม่ได้เสียใจมาก เพราะว่างานนั้นได้เงินเยอะมากค่ะคุณผู้ชม
อืมอืมอืม
มันจะพอนะเวลาไม่ไปหลายๆงานแล้วไม่
ก็เลยอยากได้
อืม
ได้
ใช่ แล้วพอเราไปดูปุ๊บคนที่ได้เนี่ยเขาก็เป็นคนธรรมดาแต่เขาสวยแล้วเขาดูดีมาก
อืม นะฮะ
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องกลับมาดูแลตัวเองต้องดูสวยบ้าง และหลังจากนั้นที่ต้นอ้อดูแลตัวเองรู้ไหมว่าภายใน1ปีต้นอ้อถ่ายโฆษณา17 ตัว ใน1 ปี
อ๋อ
ซึ่งถ่ายทุกเดือนแล้วโฆษณาต้นอ้อก็ on ไปอีก2ปี
อ๋อ
คือแบบ
พอได้แล้วมันจะได้ติดกันนะ
ใช่ คือตอนนั้นเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยถ้าเราดูแลตัวเองมันเหมือนเราสร้างโอกาสให้กับตัวเราเอง ดูดีปุ๊บโอกาสมันก็เข้าหาเราด้วย
เมื่อก่อนเป็นยังไงครับเมื่อก่อนรูปร่างหรือว่าอะไรลักษณะ
อยากดูไหม เมื่อก่อนนี้เดี๋ยวต้องมีรูปด้วยนะคะคือเมื่อก่อนนี้หน้าบานมาก
<laughs> มาดูดิเมื่อก่อนเป็นยังไงอะตอนไป cast อะไรแล้วไม่ได้มาเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยมาดูซิ
คือเวลา หน้าบานมากอะแต่
เออ
เฮ้ยยังอยู่ในเกณฑ์ดี
มันอยู่ไกลมาก
ถ้าเป็นรูปสมัยก่อนของ
แต่ก็ยังไม่แย่มากนะแต่ก็ถือว่า
แต่ว่าบานมากบานแล้วกลมมาก
แต่เป็นผมไม่มองอ่ะโอ้โห พูดเล่น
เดี๋ยว
เออ
นี่แหละเสียใจมาก
ว่าพูดเล่น
คือกลมอย่างกับลูกโบลิ่งที่ถืออยู่เลยนะ
แต่ คือมันก็
แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดแบบโคม่านะแต่ก็คือแบบยังไม่ได้แบบเข้ารูปอะไรมากมายอะใช่ไหมครับ
ดีอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีความสามารถด้วยอ่ะ
ไม่ได้เลย
ค่ะพูด
อืม
แต่จะบอกว่าคือหน้าอ้วนๆแบบนี้ต้นอ้อไม่ได้ไปตอกหน้ามาให้หน้าตัวเองเรียวนะ
ถึงอย่าง
อ่า
ไม่ใช่เลยคือว่าเราดูแลตัวเองมากขึ้น
เออ
นะคะพูดถึงรายการตอนนั้นที่เราไปทำรายการท่องเที่ยวปัจจุบันก็ยังมีรายการท่องเที่ยวอยู่
มีของ TNN
เป็นคนชอบท่องเที่ยวเหรอคะ
ใช่ชอบท่องเที่ยวชอบเที่ยวชอบกินในท่องเที่ยวนี่เจอแสงแดดเยอะมากนะ
สไตล์ไหนอ่ะ ใช่ใช่
โอ้โหจะบอกว่าเวลาไปถ่ายรายการท่องเที่ยวคุณผู้ชมแดดนี่คือแบบ
อืม ค่ะ
มาเต็มมาเต็มจริง
ทั้งวันตั้งแต่ 8โมงเช้ายัน6โมงเย็นนั่นคือเราต้องถ่ายทั้งวัน
นี่คือถ่ายทั้งวัน
ถ่ายทั้งวันถ่ายทั้งวันแล้ว
มีที่ไหนที่แบบประทับใจบ้าง
และกินก็กินเยอะอีกต่างหาก
ใช่ใช่กินเยอะด้วย
มีที่ไหนที่ไปแล้วแบบชอบประทับใจ
เชียงของ ชอบริมแม่น้ำโขงเชียงราย
เชียงของอยู่ที่ไหนอะ เชียงรายเหรอคะ
ใช่
มันดียังไงอะ
วิอากาศดีมากตอนเช้าตื่นมาสดชื่นมากแล้วก็มันเป็นบรรยากาศแบบชาวบ้านชาวบ้านนิดหนึ่งเราชอบ
มันจะดูมีวัฒนธรรมหน่อย
ใช่
อืม
อืม
ริมแม่น้ำโขงด้วย
แล้วทำงานไหนจะ outdoor ด้วยในสตูด้วยโอ้โห
จะบอกว่าโดนแดดเยอะอะไรขนาดนี้แล้วหุ่นก็กินก็กินเยอะแล้วทำไมยังดูบริ้งใสสวยขนาดเนี้ยครับผม
ใช่
เออ
คือต้องบอกว่าต้องมีตัวช่วยด้วยคือไม่ใช่ว่าเราจะทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างเดียวนะคะคุณผู้
ค่ะ
ครับ
ชมหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเวลาออกกำลังกายแต่ว่าตัวต้นอ้อเองเนี่ยไม่มีเวลาออกกำลังกายหรือบางคนอาจจะไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยบางคนอาจจะแบบเฮ้ยฉันอยากออกอะแต่รู้สึกขี้เกียจเคยเป็นนะเคยเป็นเหมือนกันขี้เกียจแต่ต้นอ้อมีตัวช่วย
อ่าฮะ อ่าฮะ เออขี้เกียจ อ่
อือหือ
คือเราไม่ใช่แค่ดูแลภายนอกเฉยๆเวลาที่เราแบบทาครีมกันแดดออกไปเจอแสงแดดข้างนอกปุ๊บเนี่ยเจอเหงื่อปุ๊บครีมกันแดดก็หาย
า อ่า
เพราะฉะนั้นคือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายหรือว่าเซลล์ผิวหนังของเราเนี่ยมันสามารถทนกับแสงแดดได้จริงๆต้นอ้อก็
อืม
อืม
เลยพยายามว่าเฮ้ยเราจะหาผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยมันแข็งแรงได้จริงๆ
อือหือ
จนไปเจอผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งเป็นเซลล์ต้นกำเนิดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้นอ้อเนี่ย
โหมาจากสวิสเลยเหรอ
ใช่มาจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วต้นอ้อเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปคุยกับนักวิจัยของสวิตเซอร์แลนด์เองด้วยที่ต่างประเทศ
อ๋อเหรอคะ
ใช่เราบินไปต่างประเทศนะคะ
ก็คือเหมือนถึงว่าจะเลือกกินอะไรก็ต้องดูก่อนแหละถูกมากเออเออ
ใช่ใช่แล้วมีโอกาสได้คุยเองแล้วเราก็ได้ไปคุยกับเขาแล้วเขาก็เปิดงานวิจัยให้เราดูว่าแบบเฮ้ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดที่ได้รับรางวัล
อืม
European Innovation ปี 2008 คือได้รับรางวัลที่ดีที่สุดและเป็นสารสกัดที่ดีที่สุดในช่วงนั้น
อืม
มันช่วยเรื่องอะไรคะอ่ะตัวนี้
ด้วย ตัวนี้เนี่ยจะบำรุงเซลล์ผิวเห็นไหมคะว่า1สัปดาห์2สัปดาห์3สัปดาห์4สัปดาห์คือหน้าเขา
เซลล์จะดีขึ้นเหรอ
ใช่ ใครก็แล้วแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยตอนนี้ดูใบหน้าของตัวเองมีตีนกา มีแบบ
อืมริ้วรอย
ริ้วรอยใต้ตา
อ่ะอย่ามองมาทางนี้อย่ามองมาทางนี้ต้นอ้อ
นะ ริ้วรอยใต้ตามีตีนกาหรือบางคนเนี่ยมีร่องแก้มลึกแล้วหน้าเริ่มย้อยหน้าเริ่มเหี่ยวหน้าเริ่มไม่เต่งตึง
อ่าฮะอ่า
เออ
ไม่กระชับแบบเนี้ย
อ่า
คือเนี่ยมันจะเริ่มแบบเห็นไหมรอยมันจะเริ่มหายไปอันนี้เขาใช้เวลาแค่1เดือนนะคะแล้วริ้วรอยก็หายไป
อ่า มันตื้นขึ้นอ๋อ
ถูกใช่แล้วผิวมันก็จะกระจ่างใสขึ้น
มันก็แสดงว่านี่ก็เป็น active ตัวหลักของ Product ตัวนี้เลยที่ไปดูแลเซลล์จากข้างใน
ใช่ ถูก
เออเออเออ
เขาเรียกว่าเซลล์ต้นกำเนิดจากพืชและเขาใช้ถึง3ตัวด้วยกันคือ
เออ
ค่ะ
เซลล์ตัวคือสารสกัดตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัลด้วยและที่สำคัญคือสารสกัดตัวนี้เนี่ยคือภรรยาของบารักโอบามา
อืม อืม
yeah
ใช้
จริงเหรอโอ้โห
ถูก เจนนิเฟอร์โลเปส
อืม
ใช้
อือหือ
คือเป็นดาราฮอลลีวูดที่รวยมากๆเขาก็ใช้เหมือนกัน
ครับครับ
หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินว่ามีดาราบางท่านไปฉีดเซลล์ต้นกำเนิดจากต่างประเทศเข็มเป็นล้านแต่
อืมอืม
อืม
ว่าตรงนี้เนี่ยคือไม่ต้องไปฉีดไกลขนาดนั้นคือคุณผู้ชมสามารถที่จะสวยได้ในราคาหลักพัน
คือต้องดูแลตัวเองว่างั้นเถอะแต่ว่าต้องมีใจก่อนนะที่จะเริ่มดูแลตัวเองอ่ะ
อืม ดูแลตัวเอง
ถูก
อืม
เพราะบางคนเฮ้ยก็ยังกินแบบไขมันอยู่เลยบางคนก็ยังแบบนอนน้อยยังเที่ยวยังเล่นยังใช้ชีวิตสนุกสนานอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันแบบว่าได้ไปดูแลเซลล์ข้างในเลยนะไม่เคยได้ยินด้วย
ใช่คือมันแข็งแรงจาก
เออเออ
อืม
ข้างในและจริงๆต้องลองนะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนที่ต้นอ้อลองเนี่ยไม่ใช่ต้นอ้อคนเดียวที่เห็ นผลคือหน้าต้นอ้อเนี่ยเล็กลงและเปลี่ยนไปเลยคือหน้าเราเด็กลงด้วย
ค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วพี่สาวต้นอ้อก็ลองด้วยเหมือนกันจริงๆถ้าวันหลังเราได้มีโอกาสมาออกรายการนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปของพี่ต้นอ้อมาให้ดูคือชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าพี่ต้นอ้อเนี่ยอายุเลข4แต่มีแต่คนทักว่าไม่ถึง30 หน้าเด็กมาก
เหมือนเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะ ค่ะ เฮ้ย เอาล่ะ
เฮ้ย
เด็กมากคุณผู้ชมก็เป็นได้
ถ้าสนใจนะคะก็นี่โทรไปปรึกษาได้นะคะเบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างแล้ว
น่าสนใจ อ่ะวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มาฝากคุณต้นอ้อด้วยนะฮะขอบคุณ
เดี๋ยวของเขา
ไม่ใช่ค่ะ
มากนะครับฮะ
ของเขา
ของเขาเอามาฝากให้เราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่แหละ
ใช่
ขอบคุณ
นี่คือ
เออ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้นอ้อ
ขอบคุณค่ะ
ชอบของ
ใช้เอง
นี่มาให้เราคนเดียวแล้วครับผม
เดี๋ยว ให้พี่ต้นหอมด้วย
อ๋อ
แล้วก็นิดนึงค่ะคือถ้าคุณผู้ชมโทรมานะคะที่หมายเลข 02 305 6996 นะคะ
อ่า
เราจะนอกจากจะได้ปรึกษาแล้วเนี่ยเรื่องความสวยความงามและคุณผู้ชมได้ร่วมทำบุญด้วย
โอ้ยนี่ชอบเลย
คือสวยด้วยรวยด้วยทำบุญด้วยนะคะทำบุญกับมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กของครูหยุ่ยนะคะก็คือจะไปช่วยเด็กที่ด้อยโอกาส
อืม อ่า อ่ะขอบคุณมากฮะวันนี้เราได้
วันนี้ขอบคุณคุณต้นอ้อมมากนะคะขอบคุณค่ะ
รู้เรื่องราวก่อนเข้าวงการและแนวความคิดนะฮะวิธีการดูแลสุขภาพตัวเอง
ค่ะต้องดูแลตัวเองนะคะช่วงหน้ารอยไทยไอเดียค่ะไก่เสียบไม้ย่างกับเต้าหู้แล้วก็ซอสผัดผงกะหรี่เอ๊ะจะหน้าตาเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาดูค่ะ
นะฮะ สวัสดีครับ
สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็วันแม่ปีนี้นะคะ อยากจะพาแม่ไปทานข้าวหรือว่าไปเดินเล่นก็ได้นะคะ แล้วก็แสดงความรักให้แม่คุณแม่ให้ทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ